ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เมย์ค่ะ อาจารย์จะเอาหวยลาวพัฒนาของวันที่ 24 นะคะ วันศุกร์พรุ่งนี้มาลงให้ เป็นยังไงมั่งคะ หวยลาวของเราเมื่อวานก็เข้ากันอีกแล้วนะคะ เข้าเด่น 6 มี 1661 ที่อาจารย์จับให้นะคะ ก็เราเข้าบนนะคะ ยังไม่พลาดนะคะ หวยลาวของเรายังไม่พลาด ก็ไม่อยากจะพลาดนะคะ ไม่อยากจะให้พลาด เพราะว่าอาจารย์ต้องการที่จะช่วยเหลือทุกคนจริงๆ เอาแนวทางนี้นะคะ ทุกคนเอาแนวทางนี้สามารถไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้ ที่คนที่แม่นๆนะคะ อาจารย์ที่แม่นๆ ก็เอาของอาจารย์นี่ไปเปรียบเทียบกันได้นะคะ ใครที่ยังไม่เชื่อมั่นก็ติดตามไปนานๆนะคะ ติดตามไปนานๆ ถ้าเชื่อมั่นแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ กด Subscribe ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะคะ ก็โอเคค่ะ ลาวพรุ่งนี้อาจารย์ก็จับให้นะคะ ก็มี 4 มี 6 มี 7 เด่นค่ะ เลขที่จับก็ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ อาจารย์ทำเลขโหราศาสตร์นะคะ ไม่ใช่เลขคำนวณนะ นี่เลขดวงดาวโหราศาสตร์นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ อาจารย์ทิ้ง LINE ID ไว้ให้นะคะแนะแม็ก1981 ใครที่สนใจที่จะเข้ากลุ่ม LINE ต้องย้ำไว้ก่อนนะคะ กลุ่ม LINE ของอาจารย์คือเข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะคะ คือเข้ากลุ่มฟรีนะคะ อาจารย์จะแจกในกลุ่ม LINE นะคะ ทั้งหวยฮานอย หวยไทยหวยลาว ก็คือแจกทุกหวยอยู่ในกลุ่ม LINE นะคะขอแจ้งอีกอย่างค่ะ ก็คือทางเพจตอนนี้นะคะ เพจของอาจารย์มีปัญหานิดหน่อยนะคะ คือทางเพจเขามีกฎออกมานะคะ มีกฎว่าไม่ให้อาจารย์นะคะเอาผลสรุปนะคะ เอาผลสรุปอย่างเราเป็นแคปหน้าจอจากช่อง YouTube เอาผลสรุปไปลงอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นทางในฉ้อโกงนะคะทางเพจแจ้งมาว่าคือเป็นเหมือนกับฉ้อโกง อาจารย์จะไม่ลงนะคะ อาจารย์จะไม่แคปหน้าจอเอาผลสรุปจากที่ช่องไหนๆไปลงนะคะ เพราะว่ากลัวถูกระงับนะคะ ก็อยากจะใช้ช่องเพจทางนี้ไปตลอดนะคะ ก็ยังมีสมาชิกที่กดติดตาม ยังมีติดตามอาจารย์อยู่นะคะ ก็เราจะเขียนลงนะคะ เขียนผลสรุปลงในกระดาษนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ขอทุกคนเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ อย่าให้ช่องทางเพจของอาจารย์ถูกระงับนะ ไม่งั้นนะเราลงหวยยากกันแน่นอนเลย โอเคค่ะ งั้นก็ตามนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังกันพรุ่งนี้นะคะ ก็ ช่วยกันทำบุญนะคะทำบุญให้ตัวเองนะคะทำบุญให้ตัวเอง เผื่อจะได้มีโชคมีชัยไปตลอดนะคะ นึกถึงอาจารย์ขอให้อาจารย์ ทำเลขออกมา เอาให้อยู่หมัดนะคะ อย่าให้พลาดนะคะ โอเคค่ะ ขอให้เฮงปังๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ